เบนซ์ ปุณยาพรกราบขอโทษไม่คิดลบหลู่ความเชื่อของใคร เมื่อเจอดราม่าความไม่เหมาะสม สาเหตุจากที่นักแสดงสาว เบนซ์ ปุณยาพรโพสต์ภาพท่ายกขา เอาเท้าพาดไปที่คอนโซลรถ เพื่อโปรโมทละคร ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้ว หลายคนมองว่าเราตั้งใจที่จะทำให้เป็นกระแสหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เราไม่เคยหวังมาพึ่งกระแสอะไรแบบนี้เลย หนูอยากจะทำกระแสแนวนี้ทำไม ในเมื่อเราโดนเขาด่า เขาว่าเราเองก็จะรู้สึกไม่สบายใจ จริงๆเราชอบถ่ายรูป และแบบเลื่อนไอจีไปไปมาๆ ไปเจอภาพแนวนี้เลยถ่ายดู และด้วยบทละครร้านดอกงิ้วที่เราเล่น มันเข้ากันพอดี เลยจัดสองรูป แต่ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสแบบนี้ คิดเห็นอย่างไรเรื่องแม่ย่านางรถ ส่วนตัวเราถือไหมเรื่องนี้ ปกติหนูก็ชอบทำบุญทำทานปกตินะคะ ส่วนเรื่องแม่ย่านางรถ เป็นความเชื่อคู่คนไทยมานาน จริงๆหนูไม่มีเจตนาดูหมิ่น หรือลบหลู่ความเชื่อ หรือแม่ย่านางรถยนต์ของตนเองเลย หนูแค่คิดว่าถ้ามันได้ มันเข้ากับละครร้านดอกงิ้วในบทเพ็ญพยมของเราอย่างที่บอกค่ะ แต่ถ้าหนูทำให้ไม่สบายใจ หนูต้องกราบขอโทษจริงๆ หนูไม่มีเจตนาแบบนี้เลย พอมีคอมเมนต์ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันที่ทำให้เขาคิดแบบนั้น เราเจอดราม่ามาบ่อย จากการที่โพสต์ไม่ตั้งใจ ให้บทเรียนอะไร หรือมองเป็นเรื่องขำๆ จริงๆ หนูมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว เราเป็นคนบันเทิง เป็นเรื่องปกติที่มีคนชอบ ไม่ชอบในสิ่งที่เรากระทำ แต่เรื่องนี้หนูมองว่าเป็นเรื่องปกติ มองที่เจตนามากกว่า ว่าเจตนาของหนูตั้งใจจะไปลบหลู่ความเชื่อของใครไหม ก็ตอบตัวเราว่าไม่ เราไม่มีเจตนาแบบนั้น แค่ชอบว่าถ้ามันได้ มันเหมาะที่จะโปรโมตตัวละครที่เราเล่นเท่านั้นค่ะ ถามว่าเป็นบทเรียนไหม ก็เป็นนะคะ เราก็จะระวังให้มากขึ้น มันเป็นเรื่องของความเชื่อ เราเองก็ไม่อยากทำให้คนรู้สึกไม่ดี ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ คิดมากไหมพอโดนกระแสตีกลับเข้ามาเยอะ ตอนแรกก็มีแอบคิดมากเหมือนกัน แต่คนรอบข้างก็บอกเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดี อย่าไปสนใจ ก็จำไว้ว่าระวังในการลงรูปมากขึ้น อยากบอกอะไรแฟนๆไหม หนูขอโทษนะคะ ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อของใครเลย เจตนาของหนูไม่ได้คิดแบบนั้น ก็ขอโทษที่ทำให้ไม่สบายใจกัน ส่วนพี่ๆที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่รู้ว่าหนูไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น ขอบคุณจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ